เรารู้อยู่แล้วว่าทำไปเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับแต่ก็บอกเลยว่ายืนยันเลยว่าทั้งหมดที่ทำเนี่ยมันเป็นการขัดขวางประชาธิปไตยของประเทศไทยไม่ให้เดินหน้ามันเป็นพิธีกรรมเหมือนกับแบบพยายามที่จะหาช่องว่างช่องโหว่ที่จะเข้ามาแต่ว่ามีธงที่กำหนดไว้อยู่แล้วคุณเรืองไกรก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยครับคุณเรืองไกรก็บอกว่าก็มาถามผมผมก็ไม่บอกว่าใครแต่คือบอกรู้แต่ว่าเป็นนักการเมืองถ้าคุณอยากรู้คุณก็ให้กกต.ถามผมสิเพราะถ้ากกต.ถามผมผมจะตอบแต่ว่าถ้าคุณศิธาถามเนี่ยไม่ตอบ ถามว่าคิดว่ามีกระบวนการเบื้องหลังไหมทุกคนก็ตอบได้รู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่าคิดว่ามีหรือไม่มี ที่เราดูเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งสื่อมวลชนทั้งพี่น้องประชาชนทั้งนักการเมือง ทั้งหมดเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีในลักษณะของการที่จะทำอะไรกันเป็นแบบเหมือนกับเป็นการแบ่งงานกันทำแล้วก็ทำไปโดยที่มีธง มีเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือแม้กระทั่งอย่างเมื่อวานมีการเข้ารายการก็เหมือนกับกึ่งดีเบตกันในรายการเนี่ยฟังไปก็จะทราบเลยอ่ะเพราะจะมีคำพูดหลายๆคำซึ่งเราฟังแล้วเราจะอ่านออกว่าในฝ่ายของผู้พูดเนี่ยเขาคิดอะไรเช่นบอกว่าจะดูซิว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะดึง อีกเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยไว้ได้นานแค่ไหน คำพูดอย่างเงี้ยมันสอเห็นชัดเจนว่าคุณกำลังมองอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่แล้วคุณก็บอกว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ไปยุ่งก็ปล่อยให้จัดตั้งรัฐบาลไปเนี่ยมันอ่านภาพทั้งหมดมาต่อจิ๊กซอว์ให้ครบเนี่ยมันเห็นเลยว่า กลไกที่คุณฝังไว้เนี่ย ในรัฐธรรมนูญก็คือการเอาสว250 คนมาเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณก็อยู่เฉยๆแน่นอนคุณไม่พูดอะไรแน่นอนก็พูดสวยๆหล่อๆแน่นอนแต่คุณปล่อยให้กลไกที่คุณได้ฝังเอาไว้เนี่ยมันทำงานของมันเองแล้วคุณก็ลอยตัวบอกว่าคุณไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเรารู้อยู่แล้วว่าทำไปเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับแต่ก็บอกเลยว่ายืนยันเลยว่าทั้งหมดที่ทำเนี่ยมันเป็นการขัดขวางประชาธิปไตยของประเทศไทยไม่ให้เดินหน้าครับจะมีอีก2ด่าน3ด่าน5ด่าน10ด่านอะไรก็แล้วแต่มันเป็นพิธีกรรมและเป็นการหา ข้ออ้างเหมือนกับแบบพยายามที่จะหาช่องว่างช่องโหว่ที่จะเข้ามาแต่ว่ามีธงที่กำหนดไว้อยู่แล้วว่าต้องการให้การเมืองไปทางไหนต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้าไปทางไหนคุณเรืองไกรก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยครับคุณเรืองไกรก็บอกว่าก็มาถามผมผมก็ไม่บอกว่าใครแต่คือบอกรู้แต่ว่าเป็นนักการเมืองแต่ไม่บอกว่าใครถ้าคุณอยากรู้คุณก็ให้กกต.ถามผมสิเพราะถ้ากกต.ถามผมผมจะตอบแต่ว่าถ้าคุณศิธาถามเนี่ยไม่ตอบครับก็คือเป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วที่จะตอบไม่ตอบแต่ว่าในกรณีที่กำลังที่จะเข้าไปสืบเสาะสืบค้นหาข้อเท็จจริงเนี่ย ก็จะเป็นที่ต้องตอบอาจจะเป็นกกต.หรือจะเป็นศาลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่อย่างเราเนี่ยเราก็แค่เปิดประเด็นเฉยๆก็ขั้นแรกก็คือก็ยอมรับว่ามันเป็นความจริงแต่ไม่บอกว่าเป็นใครผมได้ยินมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นชื่อแต่ก็อยู่ในกระบวนการที่ เคลื่อนไหวเนี่ยครับหรืออาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้